นี้ 26 นี่แหละครับเราพบเยอะมาก ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 นะครับเราพบผู้ป่วยโควิดในจังหวัดระยอง 36 ราย ผู้ป่วยรายแรกๆปิดบังข้อมูล นะครับ จนเราเริ่ม สอบสวนไปสอบสวนไปคนรอบข้างก็บอกเราว่า ต้นเหตุ ของการติดนั้น มาจากบ่อนการพนันแห่งหนึ่ง ในจังหวัดระยอง ผู้ป่วยที่เราพบทั้งหมด นะครับยังอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดของเรา จะเป็นเฉพาะที่อำเภอเมืองระยองก่อน นะครับ มาตรการที่ออกมานะครับจะเป็นมาตรการเหมือนตอนที่เราปิด ช่วงเดือน พฤษภาคม ที่สบคส่วนกลางสั่งปิด ทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาห้างสรรพสินค้า นะครับเรื่องเกี่ยวกับการพนันทั้งหมด สถานบริการ